อ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไปนะคะในรอบนี้เรารู้แล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ชนะ
ดีดีจัดมา
เดี๋ยวเราจะมาแข่งขันในรอบที่สองค่ะ
ขอเช็ดชู่ครับเช็ดชู่
อันนี้ขนาดเพื่อนกันนะ
อ่า
เออ
พลอย สามคำ เต้นจัง ตื่นเต้นจังคิกคู่อ่ะ
ตื่นเต้นจัง เอออันนี้อ่ะ
ชอบอ่ะคิกคู่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพื่อนค่ะ
เพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนสามคำ
ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้ง
ไม่ไหวมั้ง
ยอมเลยแล้วกันอย่างนั้นยอมลงแล้วกันเนาะ
เออ อันนี้มากับใครคะ
กับเนี่ยค่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆนะคะเออ
ดูเป็นสมาคมเล็กๆ
ใช่ อ่ะพร้อมแล้ว
ประจำที่ครับ
ประจำที่ครับ
ประจำที่เลยค่ะ
ประจำที่ วางศอกมือจับหลังครับ ตามมือทั้งคู่ รวบรวบนิ้วโป้งไปรวบมือครับ
หน้าตาไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้นก็ได
พ้ร้อม
สังเกตพลอยให้ดีๆนะคะ
ทั้งคู่พร้อมเริ่ม
เออ
เห็นเสือหมอบอย่านึกว่าเสือไม่สู้
กดไหวไหม
คิดได้
นิ่งเนี่ยคือมีแรงเหลือเยอะหรือไม่มีแรงกดกดกดไหวเปล่าน่า
เออ
หนึ่งศูนย์เจ็บฝั่งครับ
บอกแล้วนะคะเห็นเสือหมอบอย่านึกว่าเสือไม่สู้ พลอยไม่พูดเยอะแต่พลอยกดอย่างเดียวนะคะ
เออเพื่อนเพื่อนต้องสู้เขา
เพื่อนเอาหน้าแบบเมื่อกี้หน้าเหมือนรอบแรกอะแต่แรงเรามาเสียงอาจจะไม่ออกกรี๊ดในใจก็ได้แต่แรงเราต้องลง
เออ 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 แบบ ทึบลงไปเลย
แต่จะบอกนะคะผู้หญิงทางที่ดีต้องกรี๊ดนะคะถ้ากรี๊ดมาแรงจะมาจริงๆแต่คนเมื่อกี้แบบโยกอะกรี๊ดมาแรงไม่มีเลยกรี๊ดอย่างเดียวนะคะเหมือนไปดูคอนเสิร์ต
เออ เออ
พร้อมนะครับ เริ่ม
เชียร์ได้นะคะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ยังไงยังไงยังไง
ออกแรงกดได้กดได้เลยครับเต็มที่ออกเสียงต้าน
ยังไงยังไง ยัง
โอเคสองศูนย์ครับ
เออคือไม่ใช่อะไรนะคอยเขาอยู่อย่างเงี้ยอ่ะกดไปสิอ่ะกดไป
เออเออเออ
กดไปอ่ะพอยังอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ